เตือนเตือนเตือนเย้ตูม สวัสดีคนที่อยู่ใน YouTube ด้วย วันนี้นะฮะเราก็มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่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 ยังยังยัง
เอายังเหรอ
ไม่
ยังไม่ถึงปีใหม่นะท่านผู้ชมยังไม่ถึงนะยังไม่ถึง
พอดีว่าไม่ได้ซ้อมเราเป็นภาคพิเศษ Sunshine Day ห้าหกภาคหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการติดลูกโป่งให้มันสวยแหมยังไม่ปีใหม่เลย
นี่แหม
มันเลยไปตั้งนานแล้ว
เน่เน่เน่จะบอกอะไรให้มันไม่ถึงปีใหม่ตรงไหนฉากนี่ลูกโป่งเยอะขนาดนี้เขาเรียกว่าปีใหม่แล้วอย่างเงี้ย
เลยมา อ้าวฉลองครึ่งปีไงฉลองครึ่งปี Sunshine Day
อ้าวเฮ้ ตูม
ตูม
ไม่น่าเล่นมุกเลยกู
ยกมือ
เอาละฮะเราก็ขอแนะนำผู้เล่นให้ดูอีกมาแนะนำให้ดูนะฮะว่าคนที่อยู่ในแฮงเอาท์นี้มีใครบ้างนะฮะเริ่มจากริมสุดของผมนี่ก็พี่ไพ โชว์หน้าให้เห็น
ปะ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 
โชว์ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร นานรับมุกทันรับมุกทันฮะส่วนริมขวานี่ก็ไม่มีใครจากไหนฮะวินนี่เองศุภวิชญ์ งามสมฮะแล้วก็ทางคนประเดิมฉากของเราคือใครโชว์หน้าให้เห็นหน่อยสิ
คุณพีทไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่โชว์ฉากสัญชายนะ
คุณเพชร
ฉากสัญชายฉากสัญชาย
เอ่อ ตอนนี้ภาพจอยังดำอยู่ครับ
ฉากสัญชายเดย์ของใคร
ก็ของเราไง
ก็โชว์หน้าให้เขาเห็นกันหน่อยสิ
อ้าวมีแหมก็ไม่บอก
อันนี้อันนี้ตัดออกนะมุกนี้ตัดออกนะ
อ้าวถ่ายไป เฮ้ยถ่ายถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
พี่ไผ่ไปแล้วแนะนำไปนานแล้วแต่นี่พี่อาร์มนะฮะหน้าจอมัวมากฮะ
หล่อเลย
<coughs> มัวจริงๆ
มันมองไม่มืดคุณพงษ์
ถ้ามองตรงด้านล่างนี่จะเห็นชัดเจนแต่ถ้ามองตรงจอใหญ่นี่คุณจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ
โอเค อ่ะแล้วมีใครต่อ
แล้วก็คนที่กำลังทำฉากระเบิดอยู่นี่ฮะคือกำลังออกแบบอยู่นี่ก็คือคุณพีชคุณกฤษณะนี่เองนะฮะ
แตนแตนแตนแต
แตนแต่แดนแตนแต่แดนตะระตะตึง
น เตอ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 
แตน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 แต่แดนแตนแต่แดนตะระตะ
เตอเฮ้ยนั่นมันสตาร์ สตาร์วอร์นี่หว่า
ส่วนคนที่ทำฉากไอ ชิงร้อยชิงล้านนี่
ชิงร้อยชิงหมื่น
อันฮะอัน หรือถ้าตามภาษาชาวบ้านเราเรียกนะฮะลนกรนะ คืออย่าไปเรียกว่าลนกรเรียกเรียกถ้าถ้าสนิทกันมากถ้าเรียกมันได้เลยนะว่าไออันนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าสนิทนะถ้าสนิทนะส่วนคนที่นี่ใส่เฮดโฟนเนี่ยนะก็แน่นอนฮะแนะนำตัวเองฮะ
ยูทูบ ดอท คอม สแลช มายเนม อิส พงศธร ครับ ถ้าถ้าถ้าจะเรียกตาแป๊ะรณกรก็ดีนะ
คุณเพชรคุณเพชรพงศธรจุงใจนะครับผม และตอนนี้
แป๊ะรณกร
อืม หน้าจอพี่อาร์มก็กลมเช่นเคยฮะ
โอเค เอาละ
หน้าจอพี่อาร์มกลม
ค้างเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ลองกดใหม่ลองกดใหม่
แตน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 ตึง
อ่าหาย
ไม่ใช่แล้วครับนั่นมัน Star Wars ครับ
อ้าวเหรอ
ได้ได้ยังได้ยัง
ยังดำปิดปีนะฮะ
อ่ะลองตอนนี้
ท่านผู้ชมยังเห็นเป็นหน้าพี่อาร์มกลมๆอยู่นะ
สรุป สรุป
เนี่ยนะ ยังเห็นกลมๆอยู่นะ
กดใหม่ลองลองกดกดแล้วทิ้งไว้
นี่ผมยังเห็นหน้าจอผมเห็นจอดำครับ
ไม่ไม่กดแล้วทิ้งเห็นยัง
เห็นแล้
อ้า
ว
สรุปสรุปหน่อย
วเห็นแล้ว
สรุปกันอีกครั้งครับ
สรุปหน่อย
สรุปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คุณพีชสาม คุณเพชรสี่ พี่โอสอง พี่อาร์มหนึ่งกระผมเองหนึ่งเป็นพิธีกรคู่กันนะจ๊ะ แล้วก็และนกรหรืออันเนี่ยแหละซวยสุด
อ่า
ซึ่งใครๆก็อยากจะเห็นเขาซวยอยู่แล้วเจ็ดฮะ
อ่า
อยากซึ่งใครๆก็อยากจะเห็นเขา
วันนี้
โดนแป้ง
นี่สิ
ที่หมูแล้วมา
คุณพีทเราไปเชิญคุณพีทไปแขกรับเชิญถ้าสมมติว่าคุณพีทเข้าไปแล้วออกมาไม่โดนรอบสมมติเข้าไปครั้งหนึ่งไม่โดนก็ได้ทองบาทหนึ่ง
ส่วนถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพนะ เห็นหรือไม่เห็นไม่รู้แหละตูมเดียวรวยฮะ
ไม่โดนอีกก็บาทไม่โดนก็บาทไปเรื่อยๆเข้าเลยสามรอบสามรอบนะฮะแต่ถ้ารอดจนจบ
เดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปหนึ่ง นี่เดี๋ยวมีถ่ายคลิป
รอดจนจบได้เลยได้เตาอบไมโครเวฟหนึ่งเครื่อง แอล จี สามพันเก้าร้อยบาท
อืม
แต่วันนี้ใครอยากจะเห็นน้องใหม่โดนแป้งคือคุณเพชรบ้าง
เดี๋ยว
ไหม
ท่านผู้ชมฮะ อยากจะให้เห็นกันเหลือเกินคนที่เราเล่นกันมานานแล้วพวกเราก็จะรู้ว่าถ้าไม่โดนทองหนึ่งบาทถือมานี่ซึ่งคนที่อยู่ในในนี้เขาจะรู้กันหมดแล้วว่าไอ้ทองที่ถือมาคืออะไร อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ให้ท่านผู้ชมเขาเดาเล่น ให้ท่านผู้ชมเดาเล่น ทองจริงๆนะคุณนี่ทองหนึ่งบาทนะจริงๆนะเนี่ย อย่าหาว่าหลอกกันนะทองนะทองทองจ้าทองคืนนี้ขอนอนบ้านทอง้ได้ไหม
โอ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรบ้างนะ
นะผมใหญ่นิดนึง
เริ่มจากน้ำปลาตาปลาหมึก
คุกกี้โอรีโอ
อีชิตันกรีนที
เอสสไตล์สุดขั้วในแบบคุณ
เครื่องพิเศษตาล่มชูชีพ
ไมโลแอคทิเจนอี
ขนมเยลลี่ปีโป้
โฟโมส
เนเจอร์กิฟคอลลาเจน
แอคทีเวียดานอน
มอคโคนา
ชุดเครื่องนอนซาติน
แว็กซี่
สีกัปตัน
ตะวันโอ
โอโม มาลีคืนนี้ขอนอนด้วยได้ไหม
มาลี โอ้
และ ร้านลอฟพี่อาร์มเขาจะชอบเล่นมุกว่าหาซื้อได้ตามคลองแสนแสบทั่วไปนะฮะ
ทีนี้แหละคุณพีทเลือกเลยเป็นแขกรับเชิญพีทเขาเป็นแขกรับเชิญให้พีทเลือกดีกว่า
หวังว่าคงไม่ใช่แบบว่าไปเปิดไอ้นี่เปิดมาแล้วมันเจอนี่นะ
อ่ะคุณพีทเลือกมาเลยเอาไหนดีอื
อันไหนดี
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
เราจะบอกว่าทีมงาน
แม็กซี่
แว็กซี่อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาละ
แว็กซี่นะฮะแว็กซี่อ้าวเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าแว็กซี่เขาผู้นี้จะเป็น ใครวะ
ดูสิว่าแม็กซี่ หนึ่งสอง
สอง หนึ่งสองสาม
อืม อืมอืม
ใครวะ หน้าจอพี่อาร์มช้าจังเลย
โอ้โห โอ้โห
หน้าจอพี่อาร์มทำไมช้าจังอะ
เห็นยัง
ไม่เห็น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ้าวเรามาลุ้นกันนะฮะว่า
เฮ้ยเฮ้ยเตรียมหัว
แว็กซี่ต่อมาเป็นใคร
เตรียมหัวเราะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเรียกว่าดวงดีแต่หัววัน เขาเรียกดวงดี โอ้โห เอ้ย
เน่เกรงใจ
โอ้โห
เกรงใจไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแม่นขนาดนี้เนี่ย
คนพีท
โอ้โห
ทำไมคุณช่างแม่นขนาดนี้
แม่น
แล้วดูในสถิติท่านผู้ชมผมเข้าแล้วโดนมากกว่าชาวบ้านเขาว่าโดนตั้งหกรอบอ่ะ
เขาตาเดียวแม่น โอ้ยอันนั้นอันอันนั้นสถิตินั้นตัวเก่า
ตอนนั้นยังไม่เป็นพิธีกรหลักนะตอนนั้นยังเป็นพิธีกรร่วมอยู่
สถิติอันเก่าเอา
ซึ่งน่าจะชะล้างแล้ว
ก็เอามารวมเอามารวมกันได้เอามารวม เอามารวมกันแล้วก็ได้เป็น
ทำไมมันโดนแต่หัววันเลยวะ
หนึ่ง อ่ะแต่เอ้ยแต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ไม่แน่อาจจะไม่โดนก็ได้อ๋อ ดี ไม่แน่อาจจะไม่โดนก็ได้
เดี๋ยวท่านผู้ชมนะ
อ่ะ
ผมมาเป็นคนไม่ค่อยชอบเปิดแป้งเท่าไหร่เพราะนั้นเดี๋ยวขอหาผ้ามาคลุมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาละคราวนี้คราวนี้คุณพีทต้อง
เฮ้ยใครปิดไฟอ่ะ ใครปิดไฟ
ยัง
เอาเหรอ
ไม่มีไม่มี นี่คุณพีทพีทเลือกมาเลยคุณพีทเอาอันไหน
ที่ทำการติดตั้งนะฮะ
เบอร์อ้าวสามสามสามเลือกมาเลย
โอโอเค
พีทเข้าตู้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 
ตั้งติดตั้ง
ถ้าโดนเลยนี่ยังไงเนี่ยฮะ
เข้าตู้ไม่โดนหรอกไม่โดนชื่อ ไม่โดนไม่โดน เอาละคุณเอาวินจับถือไว้เบอร์สามถือไว้ถือไว้จับไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจะอะไรแล้วแต่นะพี่อาร์มฝากถือทองเลยดิ ฝากถือ
อ่าได้ละได้ละ เอาละเอาละ
ถือทองหน่อย
เด้เด้เด้ เดี๋ยวถ้าถ้าถ้ารอดถ้ารอดวินก็รอดไปคนหนึ่งแล้วแต่ถ้าเรารอดก็รอดตามเลยนะ
ดี
เอาละเอาละดูสิว่า หนึ่ง
สอง
สอง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นหน้าจอมันอาจจะช้าไปหน่อย
ช้านะท่านผู้ชมอ่ะ
สอง
สาม
มันช้ามากจริงพอดีเสียบชาร์จอยู่อ่ะเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งสาม ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณถ่ายแป๊บหนึ่ง
ใจเย็นนะครับ โอเค
หนึ่งสองสาม อ้าวรอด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  โต้เราสีสวยมากรอดรอด
เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้บอกได้คำเดียวว่า ชัดเจนรอดแล้ว
โอ้โห
ที่ไม่ใช่ในความรักที่ว่างเปล่าที่เงามันเงาที่เบล
แต่ นี่นี่นี่แต่สถิติของเก่าเนี่ยวินยังเป็นยี่สิบอยู่
อเบลอ เออเว้ย
ไม่ไม่ของมันเป็นของของเก่า
มันก็ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก็ไม่แน่แต่ก็ไม่แน่ เอาละครั้งนี้วินรอดไปหนึ่ง
แต่วันนี้รอดไปวันหนึ่งแล้ววันนี้สบายใจ
เพราะอะไรวะเพราะว่าลูกเพราะว่าลูกโป่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ทำให้วินสามารถรอดได้ลูกโป่งนำโชคเขาเรียกลูกโป่งนำโชค
สบายใจ มั่นใจนะ
เอ้ยนี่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 อยากเราก็อยากจะโดนบ้างจะได้รอด
นี่ ยี่นี่รายการเราเล่นมายี่สิบเทปแล้วผมเข้าทุกเทปเลยนะเทปละครั้ง
เอาแล้วเลือกต่อเลยเลือกต่อเลยอ่า
เลือกแผ่นต่อไป
อื ม อืม พีทเลือกมาเลยแขกรับเชิญ รอบหน้าเลือกมาแล้ว
ร้านเสื้อผ้าล้อฟะ
รอบ
เขาผู้นั้นจะเป็นใครเดี๋ยวเอาผ้าออกได้แล้วเอาพี่อาร์มาทองกลับ มันจะไปยากอะไรวะเนี่ยแค่ถือทองเลยอ่ะลอฟจะเป็นใครขอสาธุขอให้เป็นละนกรหนึ่งสองสาม
อืมเอ้า
ว้า เฮ้ยเฮ้ยทีมงานขอเพลง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมัน แล้วเน่เน่ถ้าคุณพีทออกมาไม่โดนเตรียมเลยเตรียมเลย
นี่ถือเน่เน่คล้องไว้แล้วทองหนึ่งบาทแต่ทองกอง
สักครู่นี้ด้วยฮะเมื่อสักครู่ นี้ผมทำการรีบูททำการติดตั้ง
เอ๊ะแต่เอ๊ะเน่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 แต่เน่เน่แต่แปลกนะ
ติดตั้งการ
เปิด แต่แปลกนะยังไม่โดนโรนกรเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปลกดี
ไอหนึ่งป้ายไอสามป้ายออกแล้วสองป้ายสี่ป้ายยังไม่ออกไม่เท่าไหร่แล้วไอเจ็ดป้ายมันไปไหนอ่ะ
แต่ <laughs> นั่นน่ะสิเอาละเอาละทีนี้ทีนี้ทีนี้
ปัญหาคือตอนนี้แหละ
คุณพีท พีทเลือกมาเลยพีทเลือกมาเลย
เลือกเลยฮะเบอร์อะไรดี
อืมอ่าเลือกมาแล้วเบอร์
เบอร์หนึ่งเหรออ้าวซาวพร้อมทีมงานฮะขอซาวตอนถอดสลัก
อืมเอาละ
ขอซาวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ซาวซาวเรามี
เอาละจับไว้เลยนะจับไว้ เลย อ่าปิดประตู ดึงเลยมา
ขอให้โชคดีนะฮะคุณพีทถ้ารอดทองเรารอแล้วหนึ่งบาทพร้อมแล้วนับเลยหนึ่ง
เตรียมตัวนะ นับเลย
สอง สาม
สองสาม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
มันอาจจะพอดีมันค้างมันก็เลยช้า
พอยัง
ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์นะท่านผู้ชมเพราะนั้นรอกันนิดนึงรอกันนิดนึง
ไม่รู้นะปกติเปิดมันไม่ค้างขนาดนี้แต่วันนี้ สาม อ้ารอดรอดรอด รอดรอดรอด
เอ้ย พี่อาร์ม ดูลักษณะแล้วพี่ไม่น่ารอด ขอให้รอดขอให้รอดพี่อาร์มรอดเธอสาธุขอให้อะไรละก่อนมันโดน เทปที่แล้วถ้าใครดูใน
นะทีนี้
YouTube นะ
แจกก่อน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 
เดี๋ยวเออใช่ รับไปก่อนเลยทองหนึ่งบาทอ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ให้ดูนะท่านผู้ชมรับไปเลยทองหนึ่งบาทเอาของเอาแม่ แม่แม่อ่ะได้แล้วเรียบร้อย ขอให้โชคดีกับทองอันนี้เพราะทองนี้มีค่านะฮะถึงคุณจะทิ้งไปมันไม่ได้ไร้ค่าอะไรเลยนะฮะ เพราะว่ามันมีค่าบาทละหมื่นกว่า พร้อมแล้วเลือกเลยอันไหนไม่ดีเลือกเลยไม่ได้ คุณพีทเขาเลือกคุณพีทเป็นแขกรับเชิญเลือกเองไม่ได้
เลือกต่อเลยคุณพีทเลือกต่อเลย
คุณพีทเลือกเลยจะเชื่อกองแช่งก็ได้นะตามใจ แล้วแต่คุณพีทเลยคุณพีทเลือกเลยอันไหนดี
ผงพิเศษอารมณ์ชุ่มชื่นนะฮะ
ละนะกรละนะกร
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยสามแล้ว
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดเลยนะ รณกรอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยถามจริงขอถามทำไมเจ็ดป้ายไม่โดนเนี่ย
เออนั่นนะเบ้
เอางี้นะอดเอ้ยสงสัยคงไม่ได้เห็นน้องใหม่เข้าตู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไผ่แยกสองล่างได้ครับท่านผู้ชมเอาเหลือล่างเดียวแล้ว
<laughs> เอาละคุณพีท
หนึ่งเอ้ยไม่ใช่สองสี่ห้า
เดี๋ยวนะ
หมายเลขที่ไม่โดนหมายเลขอะไร
หมายเลขที่โดน
เบอร์ห้า เบอร์ห้านะ
โอ้ว่าแต่ ทหาร เข้าไปอ่ะ อ่าเบอร์ห้า
พร้อมยัง
เบอร์ห้าเลือกมาแล้วนับเลยดีกว่าหนึ่ง
เบอร์ห้านะหนึ่ง สอง
สอง สาม ใจเย็นใจเย็นอาจจะช้าไปนิดนึงช้าแต่ชัวร์สาม อ้ารอดรอดรอดแน่ โอ้โหไม่น่าเชื่อคุณโอรอดเออฉันรอดก็เหลือหนึ่ง เราก็หนึ่งเหมือนกัน
เน่เน่เน่ขอพูดอะไรนิดนึงนะรอไอ้พวกน้อยๆเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยดีอันนี้ของเก่านะที่เห็นนี่ของเก่านะอย่าอย่าคิดว่าเป็นของใหม่ของเก่านะเนี่ย มันอยู่อีกสไลด์หนึ่งสไลด์หนึ่งนะไม่ใช่สไลด์สไลด์สไลด์
เอาละเอาละ
คือจะบอกว่าที่ที่เปิดมาไม่เจอแล้วนกรคือเพราะอะไรรู้ไหมเขาอยากจะให้พวกน้อยๆออกไปก่อนแล้วจากนั้นพอเหลือสลักสุดท้ายปุ๊บทีนี้หลับ
คราวนี้ ทีนี้แหละ เอาละเลือกต่อเลยซาตินเลือกมาแล้วซาติน
ครับเป็
อืม
น ใครจะเป็นผู้เคราะห์ร้ายรายต่อไปนะฮะ หนึ่ง
อื
สอง
ม เฮ้ยเฮ้ยคุณโอเขาไปทำอะไรมาเพื่อน เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดีใจมีบวก แล้วกรอย่าเพิ่งดีใจ
นี่
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวคุณคุณอาร์มครับผู้ถอนชื่อต้องสอนฤาษีนะฮะ
เดี๋ยว
ต้องใช้เปลี่ยนจากสอสลาเป็นสอฤาษีนะครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวนะ โอ้เหลืออยู่ป้ายเดียวนะยังอุตส่าห์โดน
แน่
แต่ทีเนี้ยอาจแต่ก็ไม่ได้โดนคนเดียวซะด้วย
หาผู้เคราะห์ร้าย
เอาละเลือกอีกป้ายหนึ่ง ให้คุณพีเลือกอีกป้ายหนึ่งเน่เน่เน่ไม่ตายเอ้ยขอเน่เน่อยากจะรู้ว่าไอ้เจ็ดป้ายมันออกโอริโอเลือกมาแล้ว
คุกกี้ โอริโอ ดูซิใครจะเคราะห์ร้ายคนต่อไปหนึ่งสองสาม
เข้าไป อืม ดีนะไม่บวกเน่เน่เน่ดีนะไม่บวกอีกถ้าบวกนี่ก็จบเลย
นี่อย่าบวกผมเลยผมมีป้ายเดียวออกไปนานเลยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วก็มันมีป้ายดิน
ฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหล
เอางี้ไหมขยับ
ทำไมไม่รับสายฮัลโหล เธอแอบไปหาใครฮัลโหล เดี๋ยวจะโทรอีกที แน่แน่งานนี้แหละทีมงานทีมงานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอไอไอเปิงไอเปิง ไอเปิง ไอเปิงไอเปิง ครับพี่ครับพี่ครับพี่ ไปเตรียมหม้อสุกี้มาไปเตรียมหม้อสุกี้มาเลย ไว้สำหรับใส่หมูตัวใหญ่ๆได้สักสองตัวนะ นะ ไว้อันนี้เราจะทำสุกี้หม้อใหญ่พิเศษกินกัน นะไปเตรียมมาเลยนะเปิงนะไปเตรียมมานะเอาหม้อใหญ่ๆแล้วก็เตรียมผักเตรียมเครื่องปรุงเตรียมซอสเตรียมอะไรพวกนี้มารอได้เลยนะ นี่แล้วอย่าลืมขอเนยเพิ่มพิเศษแล้วก็ซีอิ๊วด้วย <coughs> ได้เลยพี่ได้เลยได้เลยไข่ไก่ด้วยนะเอาไข่ไก่มาด้วยเดี๋ยวจะทำสุกี้ไข่
เอาแล้วเอาแล้วนี่บอกให้เลยถ้าอันนี้รอดนะบอกให้เลย มันต้องอันสุดท้ายเดี๋ยวนะด้วย
อืม
ถ้ารอดอันนี้นะ อันสุดท้ายเนี่ยคงไม่มีเหลือแล้วแล้วเราก็ยัง
แน่และขออนุญาตพี่ยามพูดอะไรนิดนึงนะงานนี้นะบอกเลยถ้าอันนี้ไม่โดน
ป้าย ป้ายแล้ว
อันหน้าถ้าเปิดออกมาไม่ใช่แล้วนครนะไปเปิดเจอคุณเพชรแทนนี่จะฮามาก <laughs> เพราะคุณเพชรยังไม่ได้เปิดเจอสักป้าย คุณเพชรนี่มีสี่ป้ายใช่ไหม ยังอยู่เลยนะอยู่ครบสี่เลยด้วย
อ่ะ สองหรือสี่
สอง หรือสี่อะ
มันเหลือสองอันแล้วนะ
หมายเลข พี่บอลหมายเลขอะไร
เหลือสองอันแล้วนะ เบอร์สี่เบอร์สี่ แต่ที่จริงนะ
สี่เบอร์
ที่จริงนะนี่นี่นี่มีความรู้สึกว่าเบอร์สอง มีมีความรู้สึกว่าเบอร์สองน่าจะโดน หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่า
ใช่
เอ้ยแต่มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเบอร์สองไม่โดน
รู้สึกเลย แต่เบอร์แต่เยอะ
ยังไงของพี่แน่
อันนี้คือความรู้สึกนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนโดนเพราะมันเหลือสองอันเราแค่ทายเล่นๆอ่ะเบอร์สี่เบอร์สี่คุณโอกรุณกรเข้าไปแล้วดูซิว่าเบอร์สี่
อ่ะเดี๋ยวปิดประตูก่อน
เตรียมตัวให้ดีแล้วกัน
อืม
งานนี้ไม่มีใครรู้ว่าโดนภายใน
เตรียมตัวให้ดีนะเตรียมตัวให้ดีนะ
เน่เน่ เน่เน่วันนี้วันนี้น่าเสียดายนะ วันวันนี้วันนี้
<laughs>
วันนี้ยังไม่เข้าตู้เลยเสียดายเดี๋ยวเอาไว้ถ้าถ้ารอดตรงนี้น่าจ ต้องไปรอสุดท้ายนะเพชร น้องใหม่วันนี้น้องใหม่ไม่ได้เข้าตู้สักครั้งหนึ่ง <laughs> เอาละ
พร้อมแล้วนะฮะเบอร์สี่นะครับพร้อมแล้วหนึ่ง
เลย
สอง สาม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น สาม The fuck What the fuck โอ้โห
เอ๊
รวยคนดวงสวยคือไว้ก็เจ
ดูเฉลยดูเฉลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพลงหน่อย อ่ะไปเฉลยหน่อยว่าเบอร์ที่โดนคือหมายเลข
อ่ะสีป่ะ ดูกัน
เบอร์ที่โดนมาคือหมายเลขอ่ะเปิด
แป๊บนึงแป๊บนึงค้างค้างอยู่ ค้างอยู่ใจเย็น
เบอร์ที่โดนนะฮะคือหมายเลข
พอดีลูกโป่งมันเยอะสี่ เอางี้ไหมเอางี้เอางี้ไหมสมมุติว่าโดนอันสุดท้ายให้ให้คุณพีทลองเลือกมาอันหนึ่ง สมมติว่าโดนอันสุดท้ายคุณพีทลองเลือกมาอันหนึ่ง คุณพีทเลือกมาเลยลองเลือกมาอ่ะปลาหมึกปลาหมึก เอาละดูซิว่าปลาหมึกเอาละมา นี่
อยากจะรู้จริงหน้าคุณเพชรหรือเปล่า
หนึ่งสองอุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพิธีกรหลักมีบวกว่ะ
ไม่รู้สิเขาใส่แต่ว่า มีอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งบวกอีกอันหนึ่ง
ใครโหวตใครตามชัดกว่าใคร
คุณพีทพีทอันหนึ่งอันหนึ่ง
จะได้ตามสบายกันได้กว่ากันนะไม่อะไรจะใส่ไม่ลงยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแพ้
ลองบวก อ้าวปีโป้ปีโป้ปีโป้
แล้วตั้งว่าจะตามตาปี
ขอให้เป็นคุณเพชรขอให้เป็นคุณ
จะได้จะได้ไอ้ได้บีอยู่
เดี๋ยวบีโบใช่ไหม
ร้องเลยร้องใหม่ไม่เข้าเลย
บีเบอร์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 เบอร์บีเบอร์
โอ้โหเป็นหน้าคุณเพชรอ่ะมาดูเฉลยดีกว่าเริ่มจากนี้
เด้เด้อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ตอนนี้หน้าจอผมไม่เห็นว่า
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันหน่อยนะ
ปีโป้เป็นใครนะฮะตอนนี้ช็อกอยู่ครับ
ว่าเฉลยนะฮะว่าป้ายที่เหลืออยู่ไหนเริ่มจากอิชิตัน
อิชิตัน
วกรบวกฮะเอฟ นะฮะ
คุณพีท ต่อไป
ตอนนี้ผมไม่เห็นครับหน้าจอมันช็อกอยู่ครับ
ไมโลคุณเพชรโฟโมสฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ สงสัยกล้องเรามีปัญหา นี่
โฟโมส เนเตอร์กิฟต์ฮะ
โอ้โห รณกรไม่รอดหรอกตั้งเจ็ดอัน <laughs> เน่เน่บอกแล้วมันต้องโดนอันสุดท้าย
เฮ้ย
โอ้อ่า
สามชาติกับมาดูไปคนในสามชาติกว่าไทยคือภาษาชาติคือไม่รักตาจะได้กว่ากันเอางี้เขาเลยใส่ไม่ตรงจังไม่ต้องปูไม่ต้องแก่จะไม่ถูกใจพลังหาลองมาจะดีไทยจะได้จะได้ไอไล่เบบี
แอดเวีย ม็อกโกน่า ฟิลขับปั๊ม
วันนี้คุณเพชรมีสี่อันไม่โดนเลยนะฮะถือว่าเนาะ
โอ
ไม่แน่ไม่แน่เทปนี้เทปนี้ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวเทปหน้าให้คุณเพชร
้
โอริโอ
เขาโดนบ้าง
โอ้
โอโม
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่วีคนี้ดวงดีมากกว่า
นั่นแปลว่าอยู่ที่มาลี
มีของพี่กับมัน
โอเค เพราะ ลูกโป่งเราจะมีนี่เพราะนั้นลูกโป่งเราเอาไว้แค่เทปเดียวนะเทปหน้าก็ หน้าก็เหมือนเดิม เดิมเทปหน้าไม่มีลูกโป่งแล้วนะเทปหน้าไม่มีลูกโป่งแล้วนะ
เพราะว่ามันช้ากว่าเครื่องนะฮะ
พอดีมันช้ามากเลย
เพราะนั้นฮะ
ไม่ไม่ช้าทั้งช้าทั้งเครื่องช้าทั้ง
เดี๋ยว
พี่อาร์มไม่ต้องเอาเยอะขนาดนี้ก็ได้ของผมนี่เอาแค่หน่อยเดียวเอง
เอาตรงนี้ออกให้หมดก่อน
ชิงร้อยชิง
ยังไม่ทิ้งเลยนะฟินต้องปิดรายการก่อนนะฮะ
ชิงร้อยชิงแปดสิบล้านนะฮะ
อือหือ
ชิงล้านชิงล้าน ครับแหม
เพราะนั้นฮะท่านผู้ชมนะก็เตรียมลากันไปก่อนนะสัปดาห์หน้า รายการเราเหมือนเดิมไม่มีลูกโป่งแล้วเพราะคอมช้าฮะ
เออเดี๋ยวผมขอก่อนเลยนะครับราตรีสวัสดิ์ครับพี่
ไม่ไม่
ราตรีสวัสดิ์ครับ
น้องชาวไทย
พอพอเอาลูกโป่งพอจะบอกว่าพอเอาลูกโป่งใส่มันช้ากว่าเดิมอ่ะ